นี่ครับผม นี่แหละครับพูดนานครับผมอ่านักไม่เคยข้าวคนครับผม จัดกันไปยาวๆครับผมบูมุสุกรแม่พันกับผมเลยครับเลยครับ อ่าสั่งเต็มคาราเบลไปเลยครับผม จัดกันไป ดูครับดู เลยครับเลย อัดกันไปยาวๆไปเลยครับผม จัดกันไปแน่นๆครับผม อ่ามูลสุกรมีประโยชน์ต่อพืช มากครับผม ทำให้ดินร่วนซุยมีขี้ได้เดือนครับผม โน่นโน่นแหละโซนโน่นครับซองตักมักครับผมน้ำมักเจียวปาบดอกมูครับผม เอามาปนอ่ามูลสุกรแม่พันธุ์ครับผม อย่าลืมครับผมจะโตหรือจะตักเช็ดก็ได้ครับผมติดต่อกันมาได้ครับศูนย์เก้าหกสี่ศูนย์แปดสี่เก้าหกครับผม บุมสุกรแม่พันธุ์ครับผมยินดีรับออเดอร์ครับผม เชิญกดไลค์เชิญกดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณครับ